ที่พี่ดอนทำไว้ให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เริ่มต้นทำยังไงก่อนนะคะพี่
เริ่มต้นเราก็เอาหัวมันตรงนี้นะคะเนี่ยมีแต่หัวตรงนี้
ไหนไหนส่งให้กล้องดูหน่อยเนาะ
นั่นน่ะ นี่นะ
หัวอ่าทำไงคะ
หัวตรงนี้เด็ดออกมาไอ้ไอ้เนี้ยเดี๋ยวเราจะทำ
อ่ะ
ค่ะ
พิธีให้ดู
อ่า
อ่า
เนี่ยเริ่มต้นมันก็จะมีแต่แบบนี้แล้วเราก็ไปปักลงใน
อืม
แล้วก็ปักลงในถุงดำเราก็ไม่เตรียมถุงด
ไม่เป็นไรแล้วก็ปัก
ถุงดำค่ะ
ำแล้วก็ปักลงไปในถุงดำ
ลงไปในถุง อืมที่เตรียมดินเอาไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
จ้าเตรียมดินเรียบร้อยแล้วก็ปักลงไป แล้ว มันก็จะ เจริญงอกงามขึ้นมาเป็นแบบนี้
พี่ดอนช่วยกันยกเนาะอ่าเอ
อ่า
เนี่ยมันก็
ว้า
โอ้ย
<laughs> เจริญดีมากเลยหนัก
มันก็จะ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้
อ่า
เนี่ยพอแบบนี้ก็เราก็ยังถอนไม่ได
ดูดูนี่นี่ให้พี่บีดูนี้
้
ยังถอนไม่ได้นะคะ
ใกล้ๆเนาะ ตรงนี้ยังถอนไม่ได้
อ่า
นี่
เอามีหอย
แต่มันถอนได้มันก็คือมันไม่เต็มอืม
อุ้ยธรรมชาติมากเลยอ่ะมีหอยด้วย
มันยังโตได้อีก
มันก็ยังไม่เต็มใช่มันยังโตได้อีกมันยังแทงหน่อได้อีกเนี่ย
ดูสิจากอย่างนี้
จ้ะ
อ่า
ประมาณสี่เดือนได้เนาะพี่ดอนเนาะ
มันก็จะ
ที่จะโตเป็นอย่างเงี้ย
สี่เดือนห้าเดือนนะจ้ะ
สี่ห้าเดือนนะต้องแบบ
เนี่ย มันก็จะแบบนี้
ต้องรดน้ำเขาทุกวันไหมคะพี่
จ้ะลดทุกวัน
นี่คือคนรดน้ำ
จ้ะ
ดูแล
ลด
คือพี่เขาต้องบอกว่ารดทุกวันเพราะหน้าที่พี่
ลด ลดทุกวัน ใช่
อึ้ง
ลด
หน้าที่พี่
ไปแป๊บ
ลดทุกวัน
พี่อึ้งไปแป๊บเอ๊ะเรารดทุกวันไหม
ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ลดมันก็จะเหี่ยวใช่ไหมเพราะว่าอันนี้เราปลูกดูแล
เออ อุ้ยดูทางนี้เห็นไหม
อ่า
ถ้า
ดินสมบูรณ์เนาะดูดิ
อ่า
ถ้า ถ้าเราไม่ดูแลมันก็จะ เหี่ยวตายลงไปและ
อ่า
หัวตรงนี้มันก็จะไม่สมบูรณ์
อ่าอันนี้สมบูรณ์แล้ว
แล้ว
อ่าตัวอันนี้
แล้ว
แล้วที่
สมบูรณ์แล้ว
ทีนี้มาดูอันที่มันคือคำว่าเหี่ยวหมายถึงยังคือสมมุติว่าปลูก
พร้อม นี่เนี่ยด้านหลัง
เห็นไหมเนี่ย
ไปได้ระยะหนึ่งอ่ะพี่
มันมันสมบูรณ์เห็นไหมรากมันก็เนี่ยหัวที่จะใช้มันก็แทงออก
อืม อันนี้คือที่ที่พร้อมแล้วใช่ไหมพี่ดอนเนี่ย
แล้วทำไมมันไม่สวยอ่ะพี่ดอน
ไม่สวยเพราะมันพร้อม
อันนี้ใช่ไหมคะ
เออไก่มันจิกมันเหรอ
มัน มันไม่สวยแล้วค่ะนี่ไก่มันเล่นแต่ตามหลักมันก็จะเหมือนแบบเมื่อกี้น่ะ
อืม เอ้ยหนึ่งสังเกตอ่ะพี่ตรงลำลำต้นนี่มันสีต่างกันละเมื่อกี้มันแดงยังใช้ไม่ได้
ที่ ที่นี้ ใช่เนี่ยนะอันนี้อันนี้มันแก่แล้วมันก็จะลงมาเป็นแบบนี้ถึงจะไก่จะ
อันนี้มันมันมันได้ละ
เหยียบจะอะไรมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็
อย่าไปดึงพี่หนึ่งอย่าไปดึงเล่น
อ่ะอ่ะดึงไม่ได้เหรอยังยังดึงไม่ได้เหรอพี่ดอน
เขาเขายังโตได้อยู่ปล่อยไปก่อน
แล้วแล้วก็จะ ขุดเอาหัวจากตรงนี้แหละ
นี่ไง
คือคือถ้าถ้าแก่แล้วเขาก็จะใบมันเขาจะเป็นแบบเนี้ย
พี่ดอนแล้วถ้าขุดนี่ขุดโดยจอบหรือเสียมอะไรเหรอ
ไม่ ก็นี่ไงเทเลย
ถ้าเราใส่ถุงนี้เราก็เอาน้ำใส่
อ๋อเหรอ
เทเลย
เนี่ย ก็เทเลย
แต่ถ้าลงใส่ในดินแล้วก็เอาจอบ
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าในนี้นะสะดวกสบายทุกอย่าง
นี่เราก็ทำ
อืม
แล้วคว่ำปุ๊บ
กินเองเนาะพี่ดอนพอเสร็จปุ๊บก็
จะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
กระชายปั่น
โอ้โห ทำกระชายปั่นแล้วก็ทำกินเองต้านโควิดเนาะพี่ดอนพี่ดอนได้กินบ้างปะ
อ่าเนี่ย ใช่ค่ะได้กินแล้วค่ะคุณคุณยายแมวทำให้ทุกเที่ยวเลยค่ะ คุณยายแมวกลัวติดโควิดเนี่ยถ้าถ้ามันแก่จัดมันก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่
อ่า
ทีนี้มันจะตายลงแล้วหัวมันก็ไปใช้ได้อีกต่อไป ครั้งต่อไปค่ะอันนี้มันยังไม่แก่ไป
โอ้
โอเค
อืม
ขอบคุณนะคะพี่ดอน
ค่ะค่ะพี่ค่ะ